กินข้าวครับ
เออกินข้าวอย่างวะนี่
แกงเฮ็ดครับ
เออก็ยังมาห่อถุงห่อจีมื้อนั่นป้องกันโควิดนะ
ครับป้องกันโควิดครับ
บ่เกลก็พี่ว่า
ขี้ข้านล่างจ้อน ครับล่างถ้วยแต่บัดขี้ข้านกิน
ขี้ข้านล้างจ้อน
ครับใจ
ขี้ข้านล้างถ้วย
มันมีเวลานะ
อ๋อแต่บ่ขี้ข้านกิน
ขี้ข้าน
เออไหนมันตักได้วะนี่
ยังไงก่อนนี่เนาะกูเตือนอะไรเงี้ย
<laughs> ขี้ข้านล้างจ้อน
อืม
เออตักได้แต่เนาะ เอาใส่คำเข้าใหญ่ๆแล้ว วันวันนี้ไม่ได้ไปกินข้าวกับผมเมียไง
มันนี่มันได้กิน
อ๋อ
หนูอยากเข้าไปไปตอนนะจะเป็นปีเข้า
<laughs> ปาด <laughs> สบายเนาะไม่ต้องได้ล้างจ้อนล้างถ้วยเนาะ
อืม
เออเขาถ่าเฮ้ยวิธีนี่
มันเข้าด้วยกัน
ครับครับเอาเลยเอาเลยเลย เอาเต็มที่เต็มที่
อืมน้อง
<laughs> กินแล้วก็แป้นถุงถุงขว้างเลยนะ
กินแล้วแบนถุงฟางถ้วยไว้เกาของเปิ่นเนี่ย
เออสบายใจเนาะ
ไว้ใจถ้วยก็ยืมเปิ่นไหม
ยืมถ้วยผมมาพ่อม
ครับถ้วยจอนยืมเปิ่นไหม
เข้านี่เนาะยืมไหม
เข้าก็ขอเปิ่น
ขอไว้
ของพี่นานแบ่ง แต่กับนี้ สื่อคนเกิง
ไง
สื่อคนเกิงกับเขา
อ๋อ
เดี๋ยวแบ่งให้เปิ่นไว้เกิงเขากินก่อนเขายาก่อน
เขาเขาก็บอกกินหมดเนาะ
มันกินหมดนะครับเขาสื่อ
อ๋อ
คนเกิงก็เปิ่น
ป้ากำเข้าใหญ่ได้หว่าเนาะ
อืม
คือข้านล่างจ้อนนี่หว่าเนาะมันเป็นอย่างนั้นเนาะดีด้ามาเนาะ
อืม
มันมีเวลาเนาะ เวลามันน้อย
อืมไม่ร้อน
เพราะการตัวเข้าซื้อคนเกินใจก็ยุดไว้ให้คนอื่นยังไง
อืมหิบน้ำแกงได้นี่คือเปิ่น
ฮะ
หิบกับน้ำแกงได้อันนี้คือแบงค์คือเปิ่น
อ๋อซื้อซื้อคนเกินก็เป็นหนานแบ่งนะ
ครับนี่ ครับนี่ของผมนี่เหลือนี่นี่หุ่นผม
อ๋อมันมันถุงกี่บาทเนี่ย
ถุงจะได้นะถุงสามบาท
ถุงสาบานเอาคนซิป
กับคนสิบบาท
อ๋อแต่แต่เข้าก็กินของเปิ้นเนาะ
เข้าเกี่ยวของเปิ่นอืมเข้าเป็นข้าวเย็นแบบ
นี่สูนี่ไผเอาไปใจบอกสงวนลิขสิทธิ์เนาะ
บาสงวนครับเอาใจได้เลยครับเป็นภูมิปัญญา ภูมิปัญญาเก่า
อ๋ออันนี้ประหยัดซันไลท์นะครับเนาะ
ครับ เป็นภูมิปัญญาภูมิปัญญาเกิดมาจากความขี้ข้าน
อ๋อ <laughs> โอ้โหกินข้าวล้ำกันนะ
อืม
เออเนาะ เลือดไก่เออ เออเด้อจะหมดอะไรไหนว่าเอาคนเกินก็เปิ้น
หมดหนึ่งดูอืมจำมันเถอะเดี๋ยวเอาตังค์ใส่มันเอา
เออเดี๋ยวตักไส้หมดแล้วเนาะ
คนขายมันก็ไปไปแล้วนี่มันไปกินข้าวนอก
มาหมาก็มีละ
อืม อืม
ค่าหลังจอน
อืมน่าไปเอง
บ่ใจว่าได้ขี้ข้าเนาะ
อืมมีเวลาอืม
กินแล้วก็แบนจอดขวางไง
กินแล้วก็เอียกอะแบนลงอินเลย
อ๋อ
อืม
นั่นไม่ยังกำหูดออกเลย
อืม ไม่ยังเก่า
นั่น
อืม
นั่น
เก็บ
นั่น ไอ้เหี้ย
สุดยอด